ใครจะไปคิดคะว่าความรักในวัยเด็กจะทำให้เมย์กับแซกมีความรักที่ยืนยาวจนมาถึงทุกวันนี้ เวลาผ่านไปไวมากๆ วันนี้ก็เป็นวันครบรอบ 3 ปีที่เราแต่งงานกันค่ะ ก่อนจะออกไปดินเนอร์ทานข้าวด้วยกันวันนี้นะคะ แน่นอนค่ะ เป็นวันครบรอบทั้งทีนะคะ เมย์ก็จะต้องมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้แซกทุกๆปีอยู่แล้ว และปีนี้ก็เช่นกันค่ะ สถานที่ที่เราเลือกดินเนอร์กันวันนี้นะคะ ก็คือที่โรงแรมเลอบัวค่ะ ห้องอาหาร Chef's Table นะคะทุกคนซึ่งเป็นห้องอาหารโปรดของเมย์เองตั้งแต่เมย์รู้จักผู้ชายคนนี้มานะคะ เขาเป็นคนที่ชอบดื่มมากๆค่ะ การดื่มของเขานะคะ คือความสุขอันยิ่งใหญ่ในชีวิตเขาเลยค่ะ เหมือนกันค่ะ ตั้งแต่แซกได้รู้จักเมย์นะคะ เมย์ก็เป็นผู้หญิงที่บ้างานมากๆในสายตาเขาเป็นผู้หญิงที่จริงจังผู้หญิงที่ซีเรียสกับชีวิตมากๆ งานเนี่ยก็เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเมย์เหมือนกัน แต่โชคดีมากค่ะที่แซกเนี่ยเข้าใจเมย์มากๆ คือ อย่างเช่นวันนี้มันก็เป็นวันครบรอบของเราเนาะเราก็ตั้งใจออกมาพักผ่อน แต่แซกก็อนุญาตให้เมย์ทำงานก่อนไปดินเนอร์ค่ะ